ความขัดแย้งต่อเนื่องมาจนถึงปี 1937 สงครามจีนกับญี่ปุ่นก็อุบัติขึ้นเป็นครั้งที่สอง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของมหาสงครามเอเชียบูรพา ฝ่ายจีนสูญเสียชีวิตทหารและพลเรือนไปนับ 10 ล้านคน เกิดเหตุสะเทือนขวัญมากมายหลายเหตุการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เมืองหนานจิง เมืองหลวงของจีนภายใต้รัฐบาลก๊กมินตั๋งในขณะนั้น ผู้หญิงชาวจีนจำนวนมากถูกทหารญี่ปุ่นบุกจับมาข่มขืน มีการสังหารหมู่ชาวจีนจนเทียบได้กับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วโลก และเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของ Asian Holocaust เมื่อโลกเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองในปี 1939 จักรวรรดิญี่ปุ่นก็แผ่ขยายอำนาจและดินแดนไปทั่วเอเชียบูรพา โดยที่ไม่มีชาติใดๆ สามารถต้านทานได้เลย การรบชนะจีน ซึ่งเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนั้น ยิ่งทำให้ชาติญี่ปุ่นมีความเชื่อมั่นในการทหารของตนเอง จึงได้ทำการรุกรานประเทศอื่นๆ อย่างไม่มีความเกรงกลัวใดๆ